ไข่ น้องแมววินพจนีจากยายน้องนะคะ คุณคุณเอ็มเอ็มสวัสดีค่ะจากยายน้องนะคะ น้องแมวน้องแมวจากป้าเต่านะคะ น้องวีจ้าขอตัวนะคะ ขอบคุณค่ะยายน้องข้างเวทีเลยนะคะ หมอแม่หมอแม่พจมานโอเคโอเคจากพี่ พี่อ้ายนะคะเลิฟสี่สิบสามฟังมากขอบคุณนะคะ พี่ปิ่นทักทายจากพี่พัชชานะคะทักทายจากน้องแมวน้องอ้อยก็กอดกอด คุณน้ำอ้อยครับค่ะ จากลุงเดินป่านะคะสวัสดีป้าเต่าจากแม่นมนะคะ แม่น้ำอ้อยแม่น้ำอ้อยจากป้าเต่านะคะอ้าวอ้าวมีแชะว่าอ้ายในใจ <laughs> สะกิดต่อมพี่อ้ายแล้วนะคะ วัดที่ใกล้แอดน้ำอ้อย สวัสดีค่ะพี่พวงแก้วจากน้ำอ้อยนะคะ อยู่ข้างบนค่ะพี่บีขอบคุณนะคะทุกกี้ทุกกี้ครับจากลุงเดินป่านะคะ ยังวุ่นกับตัวเลขไม่เสร็จ <laughs> เด็กๆเขาก็จะอย่างนั้นเนาะแม่พวงแก้วดีค่ะจากป้าเต่านะคะหัวใจกอดๆจากน้องคิวสวัสดีแอดตุ๊กกี้จาก พี่พวงนะคะคุณพัชชาสวัสดีครับจากลุงพระลุงเดินป่านะคะลุงเดินป่าทักทายจากพี่พัชชานะคะ พี่วีสู้สู้เย้ถึงแล้ว อ่านอ่านอ่านพี่วีสู้สู้ <laughs> ขอบคุณค่ะ เอ็มซีนวลก็ไม่ได้ปัจเจนะคะให้ปัจเจเอ็มซีนวลก่อนนะคะ ไม่รู้ข้างบนหรือข้างล่างนะวีกดมั่วเลยนะพี่อ้ายตอนนี้ กดทั้งบนทั้งล่างนะคะ เลยสับสนนะนะคะต้องลอง reset สมองใหม่นะคะ reset สมองใหม่ว่าจะกดบนหรือจะกดล่าง ขอบคุณสิบแปดล้านดวงตานะคะที่ยังอยู่ด้วยกันขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณขอบคุณวันนี้นะคะ กอดกอดกันทั้งวันนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณมากมายนะ ใกล้ถึงเวลา ก็หยอกล้อกันไปเนาะ ตรงไหนไม่พอใจเราก็เดินออกมาตรงไหนพอใจเราก็เดินเข้าไป <laughs> แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายสิบแปดล้านดวงตานะคะ ขอบคุณทุกทุก love ทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจอบอุ่นมากมายนะคะขอบคุณมากมายนะคะ นั่งเว้าแว่ๆอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะ อ่านท่านเหรอเด้ออ่านท่านเหรอเด้อฟังน้องบอลก็กอดกอดมาใครมีการมีงานก็ทำไปเนาะทำไปแล้วก็ ส่งสติ๊กเกอร์ทักทายประมาณนี้นะ บางทีไปห้องใครไม่ได้ทักทาย ยังยังนี่ มีลางสังหรณ์มาแล้วนะเมื่อวานนี้เท่าแก่เท่าแก่โทรมานะ วีเดี๋ยวพี่จะตัดพี่จะตัดงานไปให้แล้วพี่จะไปเที่ยว ไปเที่ยวจีนนะประมาณเนาะ มีลางสังหรณ์เพราะว่าจะไม่ค่อยมีงานแล้วนะคะ <laughs> จอบจอบจากพ่อทั้งบอดขอบคุณนะคะ เริ่มมีลางสังหรณ์ ก็ ป้าเกียรติไปเที่ยวทุกปีนะคะป้าเกียรติ รวยมากเนาะ ไปเที่ยวทุกปีไปเที่ยว ไปเที่ยวทุกปีแล้วปีละหลายครั้งนะ เดี๋ยวไปเที่ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวไปเที่ยว จะไปเที่ยวแต่เมืองหนาวนะ ขอบคุณนะคะสิบเจ็ดล้านดวงตา จอบจอบจากพ่อน้องบอลขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดล้านดวงตาแล้วนะคะได้ห้าสิบหกนาทีแล้ว อีกไม่กี่นาทีแล้วก็จะลงนะคะแล้วก็ไปสู้งานต่อนะ ตอนนี้แหละพี่อ้ายจะได้รู้ว่าสู้กับอะไรนะคะ <laughs> สู้กับงาน <laughs> พี่ต้องสู้กับงานแล้วตอนนี้ เริ่มสู้กับงานนะครับ วันไหนที่งานไม่มีแล้วก็คุยกันนะ แต่วีเป็นไรไม่รู้เดี๋ยวนี้วีแบบกลางวันน่ะ กลางวันน่ะจะชอบแบบ นอนดูโทรศัพท์แล้วก็จะหลับนะนอนดูแป๊บๆก็หลับหลับแล้วก็ตื่นหลับแล้วก็ตื่นหลับหลับตื่นตื่นนะประมาณนั้น จะแบบว่านอนไม่สนิทนะหลับหลับตื่นตื่น บางทีก็ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนก็ เราเราหลับตื่นตื่นเนาะเพื่อนคุยอะไรเราก็ไม่ค่อยไอ้นี่นะบางที เป็นหลับเป็นหลับง่ายมากแต่ว่าก็ตื่นไวนะ ขอบคุณ เอ็ม เอ็ม นะคะโบกมือทักทายทุกคนนะคะ พอน้องบอลก็จอบจอบนะคะแปดล้านนะคะเออวันนี้วีไม่เห็นเลขยี่สิบเลย วีไม่เห็นเลขยี่สิบนะคะหรือว่าขึ้นแล้ววีมัวแต่อ่านวีไม่เห็นเลขนะ ไฮไลท์ก็ไม่มีนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกดวงตาทุกดวงใจนะคะ